กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกประสาทสุขเกษตรสมาชิกวุฒิสภา ขออภิปรายญัตติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาเสนอแนะแผนกลยุทธ์การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงแห่งชาติผมต้องขอขอบคุณท่านพลอากาศเอกประจิน จั่นตองนะครับที่ได้ตั้งยื่นญัตตินี้นะครับแล้วก็ผมเห็นด้วยและสนับสนุนนะครับ ผมมีข้อเสนอที่อยากจะฝากคณะ กรรมาธิการที่จะจัดตั้งสองข้อด้วยกันนะครับในเรื่องที่หนึ่ง เราควรจะต้องเตรียมคนของเรานะครับให้มีความรู้ความเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์อย่างถูกต้องแท้จริงนะครับอันนี้ผมหมายถึงว่าการศึกษาให้การศึกษาแก่เด็กเยาวชนนะครับตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงอุดมศึกษาให้เขารู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรนะในประเทศไทยในชุมชนของเขามีซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่ดีๆนะครับแล้วก็ต้องรู้จักนำซอฟต์พาวเวอร์นี้มาใช้ประโยชน์ในการสร้างรายได้หรือประโยชน์อื่นๆนะครับอย่างเช่นเพิ่มมูลค่าสินค้าที่ผลิตขึ้นนะครับ รวมทั้งที่สำคัญก็คือถ้าเด็กและเยาวชนเราเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีๆของไทยแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำลายนะครับอย่างเช่นประเพณีดีๆของไทย การไหว้ครูอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเด็กสมัยนี้เริ่มคัดค้านนะครับซึ่งอันนี้ต่างชาติเขาไม่มีนะครับแต่ของเราของเรามีแล้วมันก็ดีนะครับเขาก็พยายามจะคัดค้านนะครับเพราะนั้นต้องให้ความรู้เขานะครับเขาจะได้รักษาไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราไว้นะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ยผมมองว่า ถ้าเรามองประเทศอื่นๆนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์กับไทย เราความหมายซอฟต์พาวเวอร์ก็มีหลายท่านอภิปรายแล้วล่ะนะครับ เขาก็เพื่อประโยชน์ของเขาทั้งนั้นไม่ว่าด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นซอฟต์พาวเวอร์ ทางประเทศฝั่งตะวันตกก็ดีแนวคิดประชาธิปไตยก็ดีซอฟต์พาวเวอร์ของเขาด้านเทคโนโลยีที่เขาเขามีเขาสูงกว่านะครับการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆการสร้างเกมต่างๆนะครับรวมทั้งภาพยนตร์อะไรต่างๆพวกนี้มัน ก็จะมีผลต่ออิทธิพลต่อจิตใจของคนไทยนะครับเด็กไทยนะครับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงจิตใจของคนไทยเราสังเกตเห็นว่าเด็กของเราและเยาวชนของเราเนี่ยมีนิสัย ก้าวร้าวนะครับอันนี้ก็มาจากซอฟต์พาวเวอร์ของต่างชาติด้วยนะครับ การใช้ กำลังทหาร ซึ่งเป็นฮาร์ดพาวเวอร์นะเปลี่ยนมาเป็นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเพื่อสร้างความสนใจหรือเพิ่ม ขั้นความ ภาพลักษณ์ของเขาอะนะครับก็คนไทยก็นิยมชมชอบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันเป็นการ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของเขานะครับเพื่อประโยชน์ ของเขานั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ดีๆก็ก็มีนะครับเพราะนั้นจะต้องแยกแยะให้ออกเพราะเพราะนั้นการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราควรจะต้องให้ความรู้กับเด็กเยาวชนเราด้วยนะครับว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ควรนะครับ อันนี้ผมก็ขอ ฝากไว้ว่าอยากจะให้คณะกรรมการคำนึงถึงในเรื่องเราต้อง นอกจากเราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ของเราแล้วต้องคำนึงถึงภัยคุกคามซอฟต์พาวเวอร์จากประเทศอื่นที่จะเข้ามา สู่ประเทศเราด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณครับ